เที่ยงมาเนี่ยผมให้ลูกน้องไปดักที่โรงครัวเราอาหาร ตักเอาแต่ไก่เนี่ยขึ้นมากินไว้บนห้องนอนผม แต่แต่ละคนอ่ะผอมหมดทั้งเรือนจำเพราะว่าได้กินแค่นี้จริงๆครับ ก็เลยเป็นฉายาโบโซ่ตามารเขียวหวานอำมหิตก็คือไก่ชิ้นเดียวก็ไม่ให้ใคร แม้แต่ข้อไก่หรือว่าตีนไก่เนี่ยก็ไม่หลุดรอดไปที่ไหนเลยครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ว่าสู้รบกันใต้น้ำอะไรก็เพราะว่าเขียวหวานอ่ะเดี๋ยวเราชิงเลยครับ ผมก็ แหมผมน้ำตาจะไหลเลยนะพอได้กลิ่นแกงเขียวหวานภาพเก่ามัน flashback เลยแหละคุณหมอเชื่อไหมครับตอนสงครามครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกสงครามเจ็ดวัน ผมอะมือซ้ายถือมีดมือขวาถือบินโต สู้กันเจ็ดวันเจ็ดคืนอยู่ในเรือนจำไม่มีใครเข้ามาช่วยตำรวจไม่เข้ามาช่วยเลย ปล่อยให้นักรบสู้กันน่ะเจ็ดวัน
กูแย่งของแล้วแล้วเราแย่งของเพื่อนได้ปะ
นี่ถ้าเป็นข้างในเนี่ยช้อนผมมันจะแหลมครับเวลาคนมาแย่งไก่เนี่ยผมจะกำอย่างนี้เลยผมว่าแทงเลยครับ
แทงแทงแทงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นไงครับแกงเขียวหวานครับรสชาติ
อร่อยฮะอร่อย
อร่อยนะครับผมนี่แหละครับผมเขาถึงค่ากันเพราะว่าอร่อยจริงๆครับ